เอาละครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมมาซาโตะโอกาชิ
และผมวิดเคสครับ
วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ
อี พี อะไรวะ
อี พี ที่สิบสี่ แล้ว เปิดขวดนั่งคุย อี พี ที่สิบสี่ นะครับ คุณผู้ชมฮะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคุณวิเคส
โอเค วันนี้ครับ ก็มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นครับ
ครับผมเราเปิดรายการมาด้วย แฮชแท็ก เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ แฮชแท็ก นั่นเอง แฮชแท็ก Twitter ที่โด่งดังที่สุด เมื่อ เอ่อ ถ้าหลังจากคลิปนี้ลงก็น่าจะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ
นั่นก็คือ
แบน จำชื่อไม่ได้ ชื่อมันไม่น่าอ่าน แบนเดอะเดบิวต์ อ่า
อ่า แฮชแท็กนะครับ แบนเดอะเดบิวต์อวสานไอดอลนั่นเอง
ครับผม ส่วนบางคนที่ยังไม่รู้ว่า The Debut อวสานไอดอลคืออะไร มันคือซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เป็น original series ที่จะถูกฉายผ่านทาง วี ที วี นั่นเองครับ ซึ่งเนื้อเรื่องย่อก็จะประกอบด้วยการนำเรื่องราวของวงไอดอลมาตีแผ่ อ่า เรื่องย่อก็ประมาณเด็กสาวมากมายที่อยากเป็น member ของวงไอดอลชื่อดัง ที่ได้ร้องเล่นเต้นสนุกใส่ชุดสวยๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง สิ่งเหล่านี้ต้องแลกมากับการใช้ชีวิตใต้กฎเกณฑ์และข้อบังคับ ไอดอลทุกคนต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก และลบตัวตนออกจากโลกโซเชียล
มันเหมือนวงวงหนึ่งหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้น รักษาภาพลักษณ์ห้ามพูดคำหยาบและห้ามมีแฟน
ใช่แล้วครับ
เพื่อสร้างให้เธอเป็นเด็กสาวใสซื่ออันแสนจะบริสุทธิ์เพื่อเหล่าแฟนคลับ เฟรมเด็กหญิงสาวที่สมัครออดิชั่นเป็น member รุ่นที่สาม สามเหรอ สามเหรอ วงไอดอลชื่อดังอย่าง
ฮะ
New Type เพื่อสืบหาความจริงของการฆ่าตัวตายของฟานน้องสาว
เฮ้ย ผิดวงหรือเปล่า
แน่ ไม่ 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 ไม่ผิดหรอก
จากเนื้อเรื่องย่อเนี่ย มันก็ ก็ดูเป็นหนังที่น่าติดตามนะครับ แต่ปรากฏว่า
ใช่ฮะเอา อ่า มันก็มีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเนาะ หลังจากที่ตัว Official ได้ปล่อย teaser ของซีรีส์เรื่องนี้ออกมาแล้วนะ คุณวิทย์เคส
ใช่ครับ ก็เมื่อวัน วันอาทิตย์นะครับ ที่ เจ็ด มีนาคมนี่เอง อยู่ดีจากในโลกทวิตเมื่อผมไถทวิต อ่า ม็อบ เจ็ด มีนาอยู่ เอ้ย ไม่ใช่
<laughs> อ่า เรากำลัง เรากำลังติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดอ่า
อ่า ข่าวสารอยู่ อยู่ดีมันก็มีแฮชแท็กหนึ่งเด้งขึ้นมา ตึ้ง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 ในโทรศัพท์ผมครับ
ตอน ตอนแรกมัน มันก็อยู่ อยู่ล่างๆ แล้วมันก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
อยู่ดีมันก็ดีดด้วยความ
เร็วมากเลยนะ
พลุแตก จนผมต้องไปนั่งอ่านดู
ใช่ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของ The Debut เนี่ยแหละ
มันมีประเด็นเริ่มมาจากที่เดือดเดือดขึ้นมานะครับ ก็เป็นการแถลงการณ์นะครับ จากวงวงหนึ่ง
เราน่า น่าจะบอกชื่อวงได้แล้วเนาะ ช่วงประมาณ สามทุ่มที่ผ่านมานั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ทาง I am นะครับ หรือก็คือเจ้าของ บริษัทเจ้าของของ สี่สิบแปด Group ทั้งสองวงนะตอนนี้เนาะ ก็ได้ออกแถลงการณ์พิเศษ
ใช่ในไทย
ซึ่งมีเนื้อหาว่า
แถลงการณ์นะครับ ก็ IAM48 นะครับ หรือที่เรารู้จักกันใน โฟร์ตี้เอท Group Thailand นะครับ ประกอบด้วย BNK48 และ CGM48 นะครับ ก็พวกเรา โฟร์ตี้เอท Group Thailand ในนามทั้ง BNK48 และ CGM48 ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านที่ยืนหยัดเคียงข้างพวกเราก็คือก่อนที่เขาจะมีแถลงเนี่ยก็คือแฟนคลับก็เรียกว่าทวิตกันทวิตแตกนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่อยนะครับ ประเด็นคือมันอยู่ที่วรรคกลางๆถึงท้ายๆนะครับ
ซึ่งมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆเนาะ
จากกระแสของคอนเทนต์ที่ออกมานะครับ ก็คือ teaser เนี่ยแหละ ของหนังชื่ออะไรนะครับ
The Debut ฮะ
อ่า ใช่ เขาบอกว่าทางเราขอแสดงจุดยืนเพื่อเรียกร้องให้ผู้ผลิตทบทวนเนื้อหาที่มีโอกาสสร้างความคลาดเคลื่อนต่อความเข้าใจของคนภายนอก เท่านั้นแหละ
ประมาณนั้น ก็คือในคนในวงการเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารให้กับคนที่ยังไม่เคยรู้จักวงไอดอลมาก่อนได้มองเห็นภาพลักษณ์ในทางที่ดีของวงการ
ใช่ครับ
แต่ว่า
แล้วเขาก็ยังพูดต่ออีกว่า
อ่า
ทั้งนี้หากคอนเทนต์ที่จะมีการเผยแพร่ต่อไปมีการอ้างถึง หรือทำให้เกิดความเสียหายต่อ member ในวง เขาจะขอต่อสู้เพื่อเรียกร้องความถูกต้อง แล้วก็พร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับ แฮชแท็ก we love forty-eight Thailand ครับ
ก็หลังจากนี้เราก็อาจจะได้เกาะกระแสกันเนาะ นอกจากการแบน The Debut อ่า แฮชแท็ก หนึ่ง แล้วก็อีกอันก็เป็น We Love สี่สิบแปด Thailand
ใช่แล้วครับ
ทีนี้ การพาดพิงที่อยู่ในเนื้อหาของ อ่า แถลงการณ์เนี่ย มันพาดพิงถึงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า
โอเคครับ
อ่า อย่างอย่างแรกเลย
เราไปดูกัน
เรื่องชุดฮะ คุณวิทย์เคส
ก็เรียกว่าชุดนี้เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์ทางไอดอลญี่ปุ่นเนาะ จริงๆอาจจะมีหลายวงนะครับ แต่เผอิญมันดันไปเหมือนกับชุดชุดหนึ่งของ BNK48 แบบ เรียกว่าจะบังเอิญก็
เรีย เป็น เป็นชุดที่เป็น อ่า <chuckles> เรียกว่าไงดีอะ ลายโทนสีการออกแบบ มันส่อไปในชุดของเพลงเพลงนั้นดีกว่า อ่ะ เป็นหนึ่งประเด็น
ตามรูปที่ขึ้นให้ดูนั่นแหละ
ตามนั้นเลย เป็นหนึ่งประเด็นเนาะที่เป็นการพาดพิง
ครับ
ยังไม่หมดฮะ สอง อย่างที่ผมพูดไปตอนเนื้อเรื่องย่อ ประเด็นของการเซตศูนย์ การที่ให้ member ลบตัวตนจากโลกโซเชียล แล้วสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในฐานะไอดอล มีแค่ไม่กี่วงเท่านั้นในประเทศที่ทำการเซตศูนย์ให้แก่ไอดอล ซึ่งก็ถือเป็นการพาดพิงชัดเจนถึง อ่า วงใดวงหนึ่งอยู่แล้ว
นั่นแหละ วงสี่สิบแปดนั่นแหละครับ
โอเค เราพูดได้แล้วเนาะ
พูดได้แล้ว พูดได้แล้ว
<chuckles> อ่า
โอเค
ถ้าในเมื่อพูดกันถึงขนาดนี้แล้ว อ่ะ ในทีเซอร์มันมีไอ้นี่ใช่คุณวิเทส มันมีการมอบโล่ ซึ่งการมอบโล่นี้
ใช่มี
มันเป็นงานอะไรไปไม่ได้นอกจากการเลือกตั้ง
ใช่ จริงๆแล้วไอ้เลือกตั้งเนี่ยมันมีหลาย หลายวงแหละ แต่ว่าวงในไทยอ่ะ ที่มันมีการเลือกตั้งแล้วก็มีการมอบโล่ครับก็
มีแค่วงเดียว
คิดว่าน่าจะมีแค่วงเดียวเนาะใช่ไหม
เรียกว่าเป็น อย่าเรียกว่าวงเดียวตอนนี้เขามีสองวง เรียกว่าเป็นเครือเดียวที่มี
ใช่ใช่ เครือเดียวกันใช่ที่มีก็มีเรื่อง theater นะครับ
อ่า theater
theater เนี่ย
ใน ในฉากก็จะเรา
แน่นอนว่ามี
เราก็จะเห็นรูป รูปเป็นกรอบรูปใช่ไหม เป็นหน้า member หลายๆคน
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็เป็นกรอบที่ตั้งอยู่หน้า theater แล้วทีนี้วงในประเทศเนี่ย มันจะมีสักกี่วงกันคุณวิเคสที่มันมี theater แล้วรูปแบบเนี้ย
มันมีอยู่แค่วงเดียวนั่นแหละ <chuckles> นอกจากนั้นเรื่องประเด็นเรื่องจะมีฉากตอนปลดรูปนะครับที่เขายังดอกไม้อะไรเนี่ยแหละ
มันในดันไปตรงเนี่ย
เออ
สิ่งที่ดันไปตรงเนี่ย มัน มันไม่ใช่ฉากหรืออะไร มันคือชุดครับ
ใช่ครับเป็นชุดในงานคอนเสิร์ตจบการศึกษาของมายุนะครับ
อ่า ถ้าเผื่อใครไม่รู้จักมายุคือใครฮะ
คืออ่า member ของรุ่นพี่ของโฟร์ตี้เอทกรุ๊ปนะครับที่ญี่ปุ่น
อ่า อะไรนะ ผม ผมเหมือนผมได้ยินเสียงตอน ตอนต้น ตอนต้น teaser อะไรปิ้วๆนะ
อ๋อปิ้วๆนะครับ
เออ ผม ผมเหมือนได้เห็น catchphrase ของใครบางคนที่อยู่ใน teaser มันปิ้วๆเนี่ย
อ่าปิ้วๆอ่ะก็ตามคลิปนี้เลยครับ
อ่า มันก็จะไปเหมือนกับอะไรบางอย่างนะคุณผู้ชมนะ
ลงมาให้หัวใจเต้นตุบตับ ปิ้วปิ้วความโศกเศร้าจงหาย
นั่นแหละตามนั้นแหละ
นั่นแหละครับ ก็
มันมี
โอเคครับรายการ
มันมีรายการ รายการใน เหมือนกับเป็น เป็นรายการแบบคล้ายๆยูทูบเบอร์ของ member ในวงอ่ะ ใน teaser นี่แหละ มันก็เผยให้เห็นแล้ว คำพูดของตัวละครมันก็บ่งบอกชัดเจน ครัวสไมล์ หรือเอาขึ้นคลิปให้ดูดีกว่า
ครัวสปายเย้
ตามนี้ครับ โอเคแล้วมันไปเหมือนกับใครกันครับ
นะ ผมนี่อยากถือไหถือหม้อไป ไปเข้าครัวไหม หรือจะไปเคาะหน้าศาลอาญาดิ
เฮ้ย
<laughs>
เข้าเหรอเปล่าหรอกเราเนี่ยแหละ
ตายแล้ว อ้าว ยังไม่หมดคุณพี่เคส
โอเค
ยังมีอีก อ่ะ เรื่องของโลโก้และฟอนต์ แล้วก็ใน teaser ที่มันจะมีการทำ motion ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอะเนาะ มันก็จะมีโลโก้ที่มีแสงกระพริบวูบวาบวูบวาบ ทั้งสี ทั้งฟอนต์ ทั้งการออกแบบ ทั้งหมดมันเหมือนกับโลโก้ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ครับเหมือนกับโลโก้ของตอนรับสมัคร BNK48 รุ่นที่สามนะ
ใช่ครับ มัน มันเป็นแค่แรงบันดาลใจนะคุณวิเคนนะ
ใช่ครับมันเป็นแรงบันดาลใจ
ก็พิจารณากันด้วยตัวคุณผู้ชมเองแล้วกัน แล้วทีนี้
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงต้องเป็นรุ่นสามล่ะ เพราะว่า BNK48 เขาเพิ่งรับสมัครรุ่นสามไป
อ๋อครับ
อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญคุณวิเคส
บังเอิญนะครับ
แค่บังเอิญแค่บังเอิญ
แล้วก็มีได้ข่าวว่าอ่าใน teaser ครับน้องสาวที่เสียชีวิตเนี่ย ชื่ออะไรนะครับ
อ่า เขา เขาชื่อฟางฮะ ฟางมาเกยตื้นแล้ว แล้วก็มีอะไรต่อนะ
นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงนั้นแหละ
เสียงนั้นเลยฮะ แล้วทีนี้ในฉากหนึ่งใน อ่า ฉากหนึ่งใน ทีเซอร์ครับคุณผู้ชม เราจะได้เห็น
ครับ
รูปภาพของ อ่า ฟางเนี่ย เป็นคนที่เสียชีวิตใช่ไหม มันก็จะมีการเผยเห็นของรูปภาพ
ใช่แล้ว
อ่า ฉากงานศพ มันก็จะมีรูปของคนที่เป็นผู้เสียชีวิต และวัน วันที่คนคนนั้นเสียชีวิตลง
เผอิญว่าชาวอินเทอร์เน็ตครับ เขาก็
มันดันไปตรงกับ
ดันไปเอ๊ะสงสัยวันเกิดนี้มันคุ้นๆเหมือนของใครหรือเปล่านะ
เรียกว่าวัน เรียกว่าวันตายของตัวละครดีกว่า มันไปคุ้นกับวันเกิดของใครบางคนเนาะ
ใช่ๆ ใช่ครับ ใครบางคนที่ทำ catchphrase คล้ายๆกับที่เขาทำ
ในเมื่อเอา catchphrase เขามาแล้วอ่ะ จับเปลี่ยนชื่อไม่ว่า จับเปลี่ยนชื่อคือโอเค เอา catchphrase มา แต่เอาวันเกิดของคนคนนั้นมาเป็นวันมรณะของตัวละครเนี่ย
ว่าก็หนักอยู่นะ
ผมว่ามัน มันเกินไปอ่ะ
ใช่ครับ
คือต่อ ต่อให้แบบเป็น ผมจะบอกว่าเป็นสื่อก็ให้ ให้ความเห็นมากก็ไม่ได้เนาะ แต่แบบนี้มัน คุณลองคิดในฐานะมนุษยธรรมดีกว่าอะ
อ่า
คุณควรไหมอ่ะถามตัวเองแล้วตอบมา
ความ ครับ ก็ผู้ชมมีความคิดยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์นะครับ
ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ
แต่ผมว่าความเห็นก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะ ใช่ครับ นอกจากนั้นคนดำเนินเรื่องหลักครับ
อ๋อใช่ คนดำเนินเรื่องหลักก็ได้ข่าวว่าชื่อก็เหมือนรุ่นสามนี่
ใช่ครับ ก็
คือเป็นเมม
มีรุ่นส อ่า
เป็น member ที่เข้ามาในรุ่นสามของ New Type ซึ่ง
ใช่
ก็เป็นคนที่ชื่อไปเรียกว่าไง
ก็นั่นแหละชื่อเฟรมนะครับ
ชื่อเฟรม
แล้วเผอิญ
เอ่อเฟรม
วงบีเอ็น เค โฟร์ตี้เอท
อ่า นั่นแหละครับคุณผู้ชม ก็คือชื่อเขาดันไปคล้องกับเฟรมในรุ่นสามเหมือนกันของ
ครับ
บี เอ็น เคเนาะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่า
ชื่อเฟรมมาในรุ่นสาม
ใช่ครับ
อืม แรงบันดาลใจครับ
ครับ
ทีนี้มัน
โอเค
<laughs> หมด หมดคำที่บอก <laughs>
<chuckles>
ไม่มีคำจะพูดอ่ะ
ครับ
จริงๆ คือไม่ไม่รู้
เอาเป็นว่าหลังจาก
ไม่รู้ว่าแบบ เออ มันจะใช้แรงบันดาลใจอะไรขนาดนั้น อ่ะ หลังจากอะไรว่าไป
หลังจากที่มันชัดเจนขนาดนี้นะครับ ก็ ไอแอม แถลงนะครับ เผอิญก่อน ไอแอม แถลงนะครับ ครูปิ่มนะครับ ชี้ให้นินของ โฟร์ตี้ กรุ๊ป ไทยแลนด์ นะครับ
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นรูปให้ดูดีกว่า
ของของ บีเอ็นเคโฟร์ตี้เอท นะ อ่า
อ่า เขาเขาก็โพสต์ไอจี
เขาก็เผอิญมาโพสต์รูปนี้ครับ ซึ่ง
แหมเกาะเก่งขนาดนี้พาไปเดบิวต์ดีกว่า
เออเขาจะพาไปเดบิวต์นะ เรียกว่า เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับนะครับ เป็นอย่างมาก
คือตอนแรกถ้าใคร ใครแบบเลื่อน เลื่อนมาเจออาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่พอ พอรู้ข่าวทั้งหมดแล้ว แล้วมาอ่านตรงเนี้ย ก็แรงอยู่นะ
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ไม่แต่ผม ผมชอบ ผมชอบการที่ครูแกใส่แบบหัวใจฟุ้งฟิ้งน่ารักให้ด้วยอะ <chuckles> อันนี้คือแกจงใจใช่ไหม ทำให้มันดูซอฟต์เหรอ
ดูน่ารักไง ก็เขาไม่ได้บอกนี่ว่าไปไหนอ่ะ เขาพาไปเดบิวต์
อ๋อแต่
อาจจะหมายถึงกิ้งก่าตัวนั้นก็ได้
แต่ใส่ไอ้นี่นะ ไอ้ตรง ตรงเกาะเก่งขนาดนี้เนี่ย ใส่ ใส่แบบสีแบบคล้ายๆนีออนน่ะ กับ กระวูบกระวาบด้วยนะ
เออ บูบาบูบา สียอดฮิต
<chuckles> ไม่
สียอดฮิตช่วงนี้
ไม่ไม่ได้สื่ออะไรเนาะ
ใช่แล้วครับ
โอเค มัน มันไม่ใช่แค่ที่ให้ดินนะดิคุณวีเคส
ทีนี้
<chuckles>
นอกจากชิเฮนินนะครับ ก็เรียกว่าเด็กสาวนะครับ ที่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ไปแสดงหนัง ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ไปแสดง
<laughs> เออ ส่ง ส่งแบบอะไรนะ เหมือนอยู่ๆก็ได้เรียกสแตนไปแสดงหนังอะ
ใช่ครับ ก็ออกมาโปรโมทนะครับ โปรโมทเรียกว่าเป็นการโปรโมทเบาๆครับ
เออ แต่เขา เขาตั้งใจให้ ให้แบบเกิดความเคลื่อนไหวเพื่อให้โปรโมทเขาว่า
น่าจะไม่นะครับ ขนาดนี้
อ่ะ อย่าง อย่างคน คนที่โดนล้อไปอ่ะ มี อย่างคุณไข่เงี้ย เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวนะ
เออ ใช่ครับ ก็คุณไข่ครับ ก็เอามาโพสต์ลงใน ไอ จี Story นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรายการครัวคุณไข่นะครับ ก็ตามนี้เลย
เหมือน เหมือนเป็นการแสดงจุดยืนแหละว่า เออ ก็ทำมาขนาดนี้ เราก็รักรายการเราอะเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ๆคุณมาเอาไปไม่ขอกันเลยอะ เออ ไม่ ไม่เรียก ไม่เรียกเอาไปดีกว่า ผมเรียกว่าแรงบันดาลใจ
อ่า แรงบันดาลใจ
อืม แล้วอย่างประเด็น ประเด็นการวิวาท ประเด็นการนำลิขสิทธิ์ อะไรต่างๆนานาเนี่ย เยอะแยะไปหมด ที่บอกว่าหมดคำจะพูดไง คุณวิเกตว่าไงอ่ะ ใน ในเมื่อมัน มันมา เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับ จริงๆคือวันนี้สิ
ใช่ ถ้าราย รายการออกจะเป็นวันนี้
ใช่ใช่วันนี้ ทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เขาก็ได้ อ่า เผยแพร่ออกมาเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้ว เอ้ย เมื่อประมาณเที่ยงคืนนะครับว่า อ่า คมชัดลึกบันเทิงออนไลน์นะครับ ได้ติดต่อไปทางต้นสังกัด สี่สิบแปด Group Thailand นะครับ ว่าจะมีการแถลงข่าวนะครับ ในวันจันทร์ที่ แปด มีนาคมนะครับ
ซึ่งนั่นก็แปลว่า อ่า สื่อหลักเนี่ยเริ่ม เริ่มที่จะดึง อ่า ต้นสังกัดที่ถูกพาดพิงมาแถลงข่าวแล้ว
ใช่ครับ
อ่า ดูมัน เดี๋ยวเรารอตามมันต่อไปดีกว่าว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เพราะว่าดูท่าทางจะไม่ ไม่ซาง่ายๆอ่ะ
ก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เขาบอกว่าโลกเนี่ยอยู่ได้ด้วยแรงบันดาลใจ
<chuckles> ผม ผมรู้สึกว่ามัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกระแสเหมือนตอน ตอนก่อนหน้าเนี้ย ไอ้วง วงผู้ชายชื่ออะไรนะ ไอ้ตอนที่เธียเตอร์อะ
อ๋อ The Brother นะครับ
เออ เหมือน เดี๋ยวมันจะเหมือนตอน The Brother อะ
ไม่เอาสิคุณคุณอย่าพูด คุณอย่าพูดในเรื่องที่อดีตสิ ถึงเราจะยังจำได้อย่าง
ไม่เราเราไม่เราไม่พูดถึงอดีต
เหมือนมันเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน
แต่เขา เขาก็แรงบันดาลใจจากอดีตเยอะเหมือนกันไง <chuckles>
อ๋อครับ เท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอ นอกจากมีดราม่าแล้วยังมีคนแอบมาขายของด้วยอีกด้วย
ไหนไหนไหนเอามาโชว์หน่อยดิ
เด็กสาวนะครับที่เชียงใหม่นะครับ เขาก็บอกว่า โดยกัปตันนะครับ บอกว่า ถ้าอยากรู้เรื่องไอดอลขนาดนี้เป็นไงก็ขอแนะนำหนังเรื่องห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเร็วๆนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์
เฮ้ย อะไรกันก็ไม่รู้ มืด นี่เรียกว่าผสมโรงได้ไหม
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีน้องไข่หวานครับ ก็บอกว่าเลียวแบบที่แปลว่าเลียวจริงๆนะครับ สิบแปด มีนาคมนี้ ลงภาพยนตร์ น้องสิตาก็ไม่ ไม่แพ้กันนะครับ บอกว่าหนังที่ตามถ่ายไอดอลแบบไม่มีสคริปต์ ทุกคนจะได้เห็นตัวตนอย่างไอดอลที่แท้จริงอย่างแน่นอน
อ่ะเดี๋ยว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 
สิบแปดมีนาคมนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอ ไอตอน ไอตอนเมม ตอน ตอนเมมวงชมพูคุณ คุณเอามาแบบ เป็นแบบเร็วๆ แต่ทำไมทีนี้คุณพูดแยกอันน่ะ
ฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
ทำ ทำไม ทำไม ทำไมวงเขียวฟ้าคุณ คุณพูดแยกอันนะ ทำไม ทำไมวงชมพูคุณ คุณสองมาตรฐานน่ะ
อ๋อ ไม่ไม่
<chuckles>
ไม่ คุณคิดเอง คุณคิดเอง
อ้าว เหรอ คุณคิดไปเองเหรอ
ผมเป็นกลางเสมอ แต่ว่าก็เดี๋ยวเจอกันเชียงใหม่ครับ
เฮ้ย
งานเปิดตัวซิงเกิลมารีครับ
อันนี้ไง เป็นกลาง <chuckles>
เป็นกลางแหม
โอเค เป็นกลางเป็นกลาง
ก็บีเอ็นเคไม่มีงานไง ผมก็ไป ซี จี เอ็ม สิ
อ้าว เฮ้ย
โอเค โอเค กลับมาต่อ กลับมาต่อ
เรา เราว่ามันจะไปจบตรงไหนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้สื่อ สื่อหลักค่อนข้างให้ความสนใจกับเรื่องเนี้ย
นั่นสิครับ
คือใน ในฐานะการของการที่เป็นซีรีส์เนาะ การทำซีรีส์ออกมาเสียดสีสังคมไม่ใช่เรื่องผิด แต่การขโมยความคิดคนอื่นมาใช้เป็นผลงานของตัวเอง อันนี้ต่างหากที่ผิด พวกเราก็เข้าใจว่าการเสียดสีสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนต้องการ
ก็
คนต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่และต้องการสีสัน เหมือนอย่างตอนซีรีส์ก่อนหน้านี้อย่างฮอร์โมนอ่ะเคยทำมาแล้วและได้ผลดีด้วย และทีนี้ช่วงหลังๆมันไม่มีประเด็นของเด็กนักเรียนแล้วไง ไปเล่นประเด็นอะไรได้อะ ช่วงนี้วงไอดอลกำลังดัง อ่ะก็ต้องเล่นวงไอดอล แต่ทีนี้มันดันไปเล่นกับ <chuckles> เล่นกับวงผิดวงหรือเปล่า
เล่นกับไฟ
<laughs>
<laughs>
เออ จะเรียกว่าเล่นกับไฟก็ได้ คือวง วงนี้เขาฐาน ฐานเขาไม่ ไม่ได้อยู่ที่ไทยแต่แรกไง ลิขสิทธิ์เขามา มาจากประเทศอื่นน่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันมีการฟ้องร้องขึ้นมาจริงๆ ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบคำนึงไม่ได้เลยก็ได้
ครับ ก็ผมว่าน่า ประเด็นเรื่องนี้น่าจะอีกนานครับ เพราะว่ารู้สึกกำหนดการฉายมันจะอยู่ที่วันที่ สิบหก มีนาคมใช่ไหม
อ้าวเหรอ มัน มันปล่อย ปล่อย teaser ต้นเดือนแล้วฉาย ฉายตอนนู้นเลยเหรอ
ใช่ๆ ประมาณนั้น ผมว่าต้องรอติดตามครับ
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ได้ลงสื่อหลักใช่ไหม ช อ๋อ มันเป็น มีไอ้นี่นี่ของ วี ที วี
ใช่แล้ว
ทีนี้ก็ต้องเจรจากับทาง วี ที วี แหละ
ใช่ครับ เพราะว่า เรียกว่ายังไงเดี๋ยวมันเป็นแบบ ก็ตรงๆก็คือมันมีใน teaser เนี่ยมันไปในแง่ลบค่อนข้างเยอะเลย
แล้ว
เราจะมา
คน คนที่อยู่ข้างในอ่ะ เขาพยายาม พยายามเสนอภาพลักษณ์ที่ ที่เป็นด้านดีๆออกไปสู่โลกภายนอกอ่ะ แล้วอยู่ๆมันมีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้มานำเสนอภาพลักษณ์
ใช่
ดาร์กโซน ล้วนๆแบบเนี้ย
ใช่ แล้วก็เป็น dark zone ที่แบบ คนในวงการไอดอลเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่เกิดขึ้นจริง อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วคุณเป็นใครมาเสนอเรื่องอย่างนี้
ถามว่าผิดไหม
ก็นั่นแหละ
ไม่ได้ผิดนะ แต่คุณต้องอย่าลืมว่าอิทธิพลสื่อมันมีผลมากกว่าที่คุณคิดไง
ใช่ครับ
คน คนทั่วไปที่เขาไม่รู้จักมาก่อน อยู่ๆเขามาดู เอ้ย อะไรอะ ไอดอลเหรอ ไหนเอามาดูหน่อยสิ แล้วคุณเขาจะตี คุณต่างๆนานาเขาจะตีความไอดอลไปในทิศทางไหนอะ โลกภายในต้องเน่าเฟะมากแน่เลยอะ มีแต่ภาพลักษณ์แบบเนี้ย
อืม
น่ากลัว น่ากลัว แล้วเป็นสิ่งที่สังคมต้องให้ความสนใจกับการผลิตสื่อได้แล้ว
เรามีอะไรไหมหรือหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง
เอาว่าก็เท่านี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณ
ครับ
ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็ใครมีประเด็นอะไร
โอเค
หรือคิดเห็นแตกต่างเหมือนกันยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ แล้วก็ปุ่มแดงๆที่อยู่ใต้คลิปเนี่ย ทางขวาเนี่ย กดให้ด้วย หรือใครกดแล้ว ไม่ต้องกด เดี๋ยวมันอันซับ
<laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป <laughs> เดี๋ยววอล์กหน้าจะไม่ภาพไม่สั่นแล้ว จะพยายามทำให้นิ่ง
วอล์กหน้านี่วอล์กไปไหนดีครับ เชียงใหม่เปล่า แต่คุณไม่ได้ไปกับผมอ่ะ
นั่นน่ะสิ ว่าไม่มีใครถือกล้องให้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในเปิดขวดนั่งคุย อี พี ถัดไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามดราม่าต่อแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ